มานะเจ้า มากิ๋นห่อนึ่ง ห่อนึ่งไก่ใส่ใบบ่าต๋าเสือเจ้า หรือภาษากลางเรียกว่าใบยอ ตี้เยียะคนเดียวเจ้า เตสองห่อไปเลยเจ้า นี่ เอามาสูนกั๋นเลย น่ากิ๋นก่อเจ้า วันนี้ตี้บ้านก็คือตึงซ้ายตึงขวาคือเสียงดังขนาด ทุกคนบ่ต้องไปสนใจ๋เนอะ คือมันบ่ไหวแล้ว จุ๊บแจงรอมาเป๋นชั่วโมงอะ แล้วคือแบบหิวข้าวมาก ช่างมันเต๊อะ ทุกคนมาดูจุ๊บแจงกิ๋นก็ปอ ห้ามหนีกั๋นไปไหน แล้วถ้าถามว่าเคยไปร้องเรียนแล้วไหม เคยแล้ว นี่เจ้าใบบ่าต๋าเสือ โอ๊ย บ่สนใจ๋แล้วเจ้า จะเน่อข้าวแล้วหิวข้าว หงุดหงิดขนาดเลย นี่เจ้าใบบ่าต๋าเสือ แบบ ซ้ายเจาะผนัง ขวา ขวาเหมือนตัดเหล็ก แล้วต๋อนนี้รถถังขยะกำลังจะเดินผ่านหน้าบ้าน พริกกระโดด เอาสู่เขาด้วย เขาจะเยียะหยังก็เยียะเลย ไปกิ๋นข้าว เออ หมาตวย บึดบ่ายั่งก็ยั่ง มันเสียงดัง เอ็นดูทุกคนเหรอเฮ้ย บ่ไหวแล้ว โกรธทุกคนรำคาญ โอเค เอาเป๋นว่า เดี๋ยว Jubjang จะไปอู้กับเปิ้นแหมรอบนะเจ้า แล้วบ่ใจ้มากิ๋นหมดแล้วก็เงียบเนาะ กิ๋นปอจะหมด ดักแซบ น่ารัก